วันนี้ช่างพาเข้ามาเนี่ยฮะฝายนะครับผมเนี่ยตรงนี้อยู่ตรงสวนป่าเนรธาตุนะผมเนี่ยก็ตรงนี้อยู่แถวโป่งเจริญนะผมไม่รู้ว่าชื่อฝายอะไรนะฮะต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดเลยไม่มองไม่เห็นฝายนะไปท่านผู้ชมช่างอ่อยไว้ด้วยนะฮะนี่เลยท่านผู้ชมเนี่ยช่างอ่อยไว้ด้วยโอ้โหเมื่อกี้ปลาขึ้นโอ้โหตัวเท่าฝ่ามือฝ่ามือฮะโดดกันโอ้จ้าละวันเลยท่านผู้ชมสำหรับเหยื่อที่ช่างใช้คือเนี่ยเหยื่อตกปรากฏช่างสายล่าเลยผมนะแถมฟรีเหล็กเกลียวเหยื่อไปหนึ่งชิ้นผมช่างตกหลังเดียวผมนะถ้าหมายหน้าฝายอย่างเงี้ยตกหลังเดียวพอนะรอวัดรอวัดกันเลยผมนะอาจจะลองดูว่าหมายเนี่ยจะมีตัวไหมผมปะไปลุย เอาลองดูฮะ อ่า ลองดูมีตัวไหมท่านผู้ชม อย่าตีตีออกไปทางนู้นนะท่านผู้ชมนะไป ปึ๊บ เอาละนี่แหละ โอ้โหน้ำพาไปอยู่แล้วทีแรกก็ อยู่ไหมเนาะ เออโอ้ยโดนแล้วท่านผู้ชมเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยเฮ้ยน้ำพาไปอยู่เอาเลยท่านผู้ชมมาฮึบโอ้นี่โอ้ย <laughs> เอ้ย โอ้ย ชมโคตรไวลงไปปุ๊บน้ำพาปิวปุ๊บกินเลยท่านผู้ชมดูตัวโอ้ยดูว่าเกือบเท่าแขนผมเลยผมไปเอาลงต่อฮะโอ้โหสุดยอดเลยมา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  อ่า ปึ๊บ นะ น้ำจะพาปิวไหม น้ำพาปิวว่าผมเนี่ย อ่าลองดูลองดู มีตัวดึงมีตัวดึง นั่นเออโดนไหมไม่โดนอีกโดนไหมโดนไหมโดนไหม ไม่โดนท่านผู้ชมแม่ เอามา มีตัวไหมมีตัวไหม มา ฮึบเอาตรงนี้เลยเอาตรงนี้มั่ง เนี่ย ริมริมชายชายเนี่ย ตัวต่อยแล้ว โอ้ยโดนอย่างนี้โดนเฮ้ยหยุดเฮ้ย โดนไหมโดนท่านผู้ชมสิครับเอาไอ้ไอ้โอ้โห โอ้ท่านผู้ชมลงไปกินลงไปกินเลยท่านผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดอย่างนี้เอาละแจ๋วท่านผู้ชมไปต่อฮะ ใหญ่อีกแล้วครับผมนี่ตัวเกือบเท่าแขนอีกแล้วครับผมโอ้โห โคตรไวนะผู้ชมเนอะไปต่อฮะ ขาดท่านผู้ชม โอ้ยเฮ้ย โดนอะไรวะเนี่ย โอ้ตัวใหญ่ด้วยดึงหูพืดเลยอ่ะโอ้ โอ้ท่านผู้ชมนี่ดู ขาดได้ยังไงสายหลีดนะเนี่ย หลีดใหญ่ด้วยนะท่านผู้ชมขาดเลยอ่ะโอ้ยดึงขวดลงไปโอ้วัดปุ๊บขาดปั๊บเลยท่านผู้ชมโอ้ยเฮ้ยสายง่วง <laughs> โอ้ไปเอาต่อท่านผู้ชมฮะขาดเดี๋ยวผูกลงใหม่ฮะ ลงต่อลงต่อแม่ขาดได้ยังไงโมโห <laughs> มามาเดี๋ยวเราเอา เอาไปท้ายๆน้ำตรงนี้บ้างนะ ไปตรงนี้ ฮึบ เอาลองดูที่ตรงเนี้ยลองที่มันจะมีปลาไหม ตรงนี้ มีแต่ปลาเล็กต่อกันท่านผู้ชมนั่นน่ะดูนะดูนะปลาอะไรฮะเนี่ย ยังไม่ติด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  ติดยัง เออโดนไหมอย่างนี้โดนไหม แรงมันสิ ไม่โดนผมนะปลาเริ่มถอยผมนะหลังจากที่ว่าวัดขาดไปทีนึงครับผมนะโอ้ใส่เลยท่านผู้ชมวัดขาดไปนี่ปลาเงียบเลยท่านผู้ชมปลามันถอยกันเลยนะฮะเหมือนกับไปบอกกันท่านผู้ชมอ่ะสำหรับหมายนี้ผมสมควรที่ว่าจะได้ช่างได้มาสามตัวนะแล้วก็แล้วก็วัดขาดไปตัวหนึ่งหลุดไปตัวหนึ่งครับผมเนี่ยอ่ะดูผลงานหน่อยฮะนี่นี่นี่ครับผู้ชม ดูสามตัวสิตัวเล็กตัวหนึ่งตัวใหญ่สองนะครับผมอ้าวเฮ้ย ตัว แล้ว แล้วตัวเล็กไปไหนอ่ะ เฮ้ยออกรูนี่ท่านผู้ชมมันออกไปแล้ว <laughs> ยังเหลือตัวใหญ่นะครับผมไม่เป็นไรท่านผู้ชมแล้วตัวเล็กปล่อยมันไปท่านผู้ชมอ่ะนี่ฮะสำหรับนี่ฮะ เหยื่อตกปรากฏช่างสายล่านะครับผมเนี่ยในเลยท่านผู้ชมแถมฟรีเหล็กเกลียวเหยื่อหนึ่งชิ้นนะผมเนี่ย ผมบอกเลยว่ามีตัวนี่คือโอ้โหวัดไม่ไหวนะครับผมเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคครับผมสวัสดีครับ